โอเคครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับในช่อง GAM XD นะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการสุ่มเว็บให้น้องๆได้ดูอีกเช่นเคยครับเว็บที่ผมจะสุ่มในวันนี้ก็คือเว็บ Ruo-zone นะครับผมก็จะทำการสุ่มให้น้องๆได้ดูนะครับผมขอสมัครแป๊บหนึ่งนะครับน้องๆ ผมก็ทำการสมัครเสร็จเป็นที่เรียบร้อยผมก็จะเข้าสู่ระบบของเว็บเลยนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับน้องๆเราก็จะมาอยู่ในหน้าเว็บของ Ruo-zone แล้วนะครับ อ้าวค้างนิดหน่อยนะครับน้องๆ โอเคครับกลับมาแล้วครับ ผมก็จะทำการ กดเข้าไปที่ เติมเงินนะครับน้องๆแล้วก็ เติมเงินนะครับแล้วก็ดูวิธีการ ใช้งานนะครับน้องๆวิธีการใช้งานก็ตามนี้เลยนะครับน้องๆพี่จะไม่อธิบายให้นะครับ พี่ก็จะ ทำการ เติมเงินก่อนนะครับน้องๆผมก็ทำการเติมเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยผมเติมไปทั้งหมด100 บาทนะครับอีกเช่นเคยครับ ผมก็จะทำการกดเข้าไปที่สุ่มของรางวัล เกมสุ่ม ID ปักธงนะครับน้องๆผมก็จะทำการสุ่มให้น้องๆได้เบิ่งดูนะครับว่าผมจะได้ของรางวัลอะไรวันนี้ ผมก็จะทำการ กด สุ่มไปเลยนะครับน้องๆ อ้าวกดแล้วนะน้องๆทำไมไม่ไปอีกเว็บมันบั๊กน้องๆพี่ก็ได้ ID ท่าปักธงมาครับน้องโอ้โหโชคดีมากเลยครับเว็บมันบั๊กนะน้องๆโอ้โหเป็นอะไรที่ ไม่น่าเชื่อนะครับโอ้โหเปอร์เซ็นต์ที่จะ บั๊กน้อยมากเลยนะครับผมก็จะเข้าสู่หน้าเกมให้น้องๆได้ดูใน ท่าปักธงนะครับว่า มันจะ เท่ขนาดไหนโอ้โหอย่างเท่นะครับน้องๆพี่ก็โชว์อีกนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่ดวงดีมากเลยนะครับน้องๆเจอจังหวะบั๊กพอดีโอ้โหได้ท่าปักธงมาอย่างโอ้โหโชคดีนะครับน้องๆ โอ้โหขอบคุณมากนะครับเว็บ Ruo-zone โอ้โห เอาละครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอไว้เพียงแค่นี้ก็กล่าวสวัสดีสวีดัตทุกคนด้วยนะครับโอ้โหนี่โชคดีมากเลยครับน้องๆ